ครับ ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ปลาฉลามกันนะครับ มันจะสนุกไหมครับเราเดี๋ยวเราลองดูครับ พากย์เสียงโดย รัฐภูมิ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยครับ เกมไรวะ ซื้อเครื่องใหม่อยู่นะครับ แต่ซื้อไม่ได้ครับ เอาครับมาแล้วครับ เราจะตั้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ หรือไม่ก็เกินนะฮะหรือไม่ก็ไม่เกินไม่รู้ครับ แนะนำชื่อแต่ละตัวได้นะครับ ครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งครับ ผมอยากจะทิ้งลิงก์แต่ก็ทิ้งไม่เป็นครับ เอาละครับ แบบ เราจะให้ดูตัวเรานะครับ เฟซนะครับ ตอนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ เข้าไปเลยครับ อันนี้ตัวประจำผมครับ อันนี้ชื่อว่าไอ้แหลมนะครับ ไอ้แหลม ไอ้ไฟฟ้าครับ อันนี้คือไอ้บึกครับ ไอ้หุ่นยนต์นะครับ ไอ้หุ่นยนต์ครับ ไอ้น้ำแข็งครับ ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก็เอาเลยครับอันนี้ไอ้ไฟฟ้าครับ ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก็พิมพ์เลยครับ เล่นไอ้แหลมนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เจอไอ้แหลมครับ ไอ้แหลมจะสู้ได้ไหมครับเดี๋ยวเราดูกันครับ นะครับ แหลมจะสู้ได้ไหมครับน้องแหลมน้องแหลม มันช้านะครับเพราะเครื่องแหลกครับเครื่องเก่าครับ จะดูครับเฟซตอนเดียวก็เฟี้ยวได้ ฝากกดติดตามแล้วกด subscribe กดติดตามแล้วยังไม่พอนะครับต้องกด ซึบ เกือบไปแล้วครับ มาใครมาใครจะสู้กับไอ้แหลมกูมา ยิงปาปิโดจัก เรียบร้อยเป็นไงอ่ะ สู้น้องแหลมได้เปล่า ไม่นะไอ้แหลม เป็นไงล่ะสู้น้องแหลมได้เปล่า เอาครับ เราจะไปสู้กับฉลามกันนะครับ ไอ้แหลม เฮ้ย มันเจอคนครับ มันเจอคน มันเจอคน ไม่เจอ เอาครับ ไอ้แหลมสู้ได้ไหมครับ เฮ้ย ไอ้แหลม อาหาร อาหาร ไอ้แหลม ไม่มีครับ เราก็ไม่กินครับ เอาครับ ไอ้แหลมจะสู้ ไอ้แหลมจะตายครับ อือหือ ไอ้แหลม เกือบไปแล้วนะไอ้แหลม อย่าปลาฉลามยังสู้บ่ได้ครับ เอาครับ ไอ้แหลมครับ อยากให้เล่นตัวไหนพิมพ์เลยครับ ไอ้แหลม เอาครับ เราจะส่งฉลามไปให้เทพเจ้าก่อนนะครับ เอาแล้วครับ แหลมพร้อมไหม ไป สู้ โอ้โห ไปครับ ปึ้ม เสิร์ฟ อือหือ เอาครับ ส่งปูไปมั่งครับ เทพเจ้าเอาปูไหม ข้าพเจ้าส่งมาให้แล้ว ไปเลยครับ เทพเจ้า บลุ่ม ไประเบิด ระเบิด ระเบิด ชุบ อือหือ เอาเทพเจ้า เราเอาปลาเขียวมาให้อีกแล้ว ไม่นะ ไอ้แหลมจะตายอยู่เรื่อยเลยครับ เอาละครับ ไอ้แหลมจะตายแล้วครับ เวล 3 แล้วครับนะ ไอ้แหลมเวล 3 แล้วครับ โอ้โห ไอ้แหลมครับ อุ้ย เอ้ย เหมือนมีคนมาครับ อือหือ สืบ ไปครับ เราจะส่งคนไปให้เทพเจ้ากันนะครับ เอาแล้วนะครับ ไปเลย เทพเจ้าเอาคนไหมครับ ปุ้ม เรียบร้อยครับ มีเครื่องบินมาโดนนี่ถือว่าดีเลยนะครับ เอาครับ อะไรครับ ใครบอกว่าอาครับ เออ ปลาสิงโตเลยครับ เคยถามใครไว้เทพเจ้ากินปลาสิงโตไหมครับ บึ้ม อุ้ย ปลาฉลามทอง ฉลามทอง สุบ เฮ้ย สุบ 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 มึงตาย มึงตาย ฉลามทองครับ เราส่งไปให้เทพเจ้าครับ เทพเจ้าแห่งปลา ซุบ นี่ครับ ใครอยากให้เราเล่นปลาตัวไหนก็เม้นมานะครับ เอาครับ จะตายแล้วครับ ไอ้แหลมจะตาย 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 ไอ้แหลมจะตายไหม หรือว่าไงชุด ไอ้ปลาสิงโต ตายเลยครับเรามีเพชรเยอะครับเราใช้ได้ครับ ชื่อ สุ เอาครับ เราจะไปที่ไหนครับ สับ เฮ้ย เอื้อ คนท้องครับเทพเจ้าต้องการคนท้องอยู่พอดีครับ เราจัดให้เทพเจ้าครับปรับเอานกแทนละกันครับ รู้ครับ ถ้าคุณอยากได้นกไปเลยครับ ไอ้แหลมไปแล้วเด้อไอ้แหลมไปแล้วเด้อ ไอ้ครับ ฝาจัก ไอ้อยู่ไม่ได้ไปเนี่ยนะ ว้ายจะตายอยู่แล้วไอ้แหลมจะตายอะแหลมจะตายอะช่วยแหลมด้วย แหลมจะตายอยู่แล้วอ่ะ ไอ้แหลมยอมตาย เอานะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กด ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่ง อาจจะ ทุกอาทิตย์ครับ เอานะครับ นี่ครับจำได้ไหมครับไอ้แหลม ไอ้ไฟฟ้า ไอ้น้ำแข็ง ไอ้เครื่องยนต์ ไอ้บึก เอาครับเราจะไปดูครับ นี่นะครับเป็น ไอ้ชั่วครับเราจะไปดูนะครับไอ้ชั่ว ครับ 8 นาทีครับ นี่ตกแต่งครับอยากให้ตกแต่งอะไรครับ เอานี้ดีไหมครับไม่เอา นี่ครับมีของเข้ามาใหม่ครับ ดูเลยครับ โอ้โหเพชรเราไม่พอครับ เอาโกงดีกว่า นี่ครับ ส่วนครับ เอาละครับเราจะได้ตัวใหม่แล้ว เอาครับ พร้อมไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เอาครับ ไอ้ชั่วครับอันนี้ ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วครับไอ้ชั่ว อยากให้เล่นตัวไหนก็บอกเล่นลงมาได้นะครับ จะถึง10 นาทีครับ ไปเลยครับ ชั่วไปกันครับ เอาเร็ว เนี่ย เอาแล้วครับ ไอ้ชั่วครับ นี่ครับชั่วบีติสปีดครับ โอ้ย นี่ครับไอ้ชั่วตัวนี้ครับสามารถขึ้นบนบกได้ครับ เฮ้ยเอาครับเราได้วิดีโอเยอะด้วยนะ มาครับมาเรื่อยๆครับ ไปครับไอ้ชั่วไปกัน นี่ครับ โอ้โหลอยครับ ลอยสุดๆเลยมาเป็นอาจารย์โอ้ยโชคดี โอ้ ปาบ เฮ้ย มีชายหาดด้วยไม่น่าดูครับ เดี๋ยวมีชายหาดด้วยไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวมีชายหาดด้วยว่ะ โอ้คนท้อง วันนี้มีคนเยอะจริงๆครับ นี่ทำไมฉันชื่อไอ้ชื่อ เพราะว่ามัน ชั่วที่สุดครับ เป็นไงครับ ไอชั่วเก่งไหมล่ะครับ ใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็เม้นมานะครับ เอ้ยมันจะมีคนนึง ก็คิดว่าจะหนีได้เลย ใครก็เราจะเห็นคน เอา เราก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดชม ลืมกดติดตามและกด subscribe ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ